สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนสิมาอัปเดต อันที่ป้าเดือนนั่นต่อติดตาต่อกิ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้อง กำลังสิออกยอดมันเห็นบ่ มียอดเขากำลังสิป่งน้อยๆ ป้าเดือนเอาถุงยางออกแล้ว ยอดเขากำลังป่ง ป้าเดือนก็เลยฟ้าวเอาออก เบิ่งยอดเขาพี่น้อง ป้าเดือนต่อไว้ นี่ยอดเขา แต่ว่าอันนี้ยังผูกคาอยู่ บ่เอาหนีไปทางใด นี่ยอดเขากำลังสิขึ้นพี่น้อง นี่ยอดเขาขึ้นน้อยๆ อยู่ อันนี้ป้าเดือนก็ผูกไว้ อันนี้บ่ทันได้แกะ อันนี้บ่ทันแกะ อันนี้ก็บ่ทันแกะ อันนี้ก็บ่ทันแกะพี่น้อง นี่ปล่อยออกมาแล้วมียอดน้อยๆ ป่งอยู่หั่นนี่ นี่เห็นบ่ นี่พี่น้อง ป่งเอาเหยาะอยู่นี่เห็นบ่ ได้ผลแล้ว เกิดน้อยๆ หนึ่ง อีกจักหน่อยสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน อีกจักหน่อยป้าเดือนสิอัปเดตให้เบิ่งหลายๆ เบิ่งเจ้าเสือน้อยมานำก้น เบิ่งเจ้าเสือน้อยเบิ่งนี่พี่น้อง อันนี้เดี๋ยวจั่งค่อยสิอันนั้นก่อนเนาะ ให้มันได้จักพักหนึ่ง ให้มันสีใหญ่ๆ ก่อน ได้อันยอดนี่ให้มันใหญ่ ป้าเดือนสิอัปเดตให้เบิ่งอีก ได้ขึ้นมายอดหนึ่งแล้วพี่น้อง ป้าเดือนเสียบไว้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นแล้ว ได้ผลแล้วพี่น้อง ได้ผลแล้ว มันเชื่อมต่อกันเลยเป็นยอดนี่ มันเชื่อมต่อกันเลยเป็นยอดขึ้นมาป่งน้อยๆ หนึ่งมึงเนี่ย เดี๋ยวป้าเดือนสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะมื้อคืนนี่เพิ่นบอกให้ป้าเดือนเอาไปเบิ่ง ป้าเดือนสิยกไปจั่งใดกระถางมันใหญ่กะดอ ให้ซุมนี้มันอันนั้นก่อน เดี๋ยวป้าเดือนก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเนาะ ป้าเดือนได้ผลแล้ว ป้าเดือนก็เลยฟ้าวแกะให้เบิ่ง เดี๋ยวรออันนี้ รออีกสี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ รออีกสี่ อันนี้ได้ผลแล้วพี่น้อง แต่ว่ากิ่งหนึ่งบ่ได้ผล กิ่งหนึ่งตายพี่น้อง กิ่งหนึ่งตาย มันอยู่ฝั่งทางพี้แล้วนี่ ป้าเดือนเอาออกแล้ว ได้อยู่กิ่งเดียวนี่พี่น้อง เฮ็ดอยู่สองกิ่งได้อยู่กิ่งเดียวนี่ นี่กำลังแตกยอดขึ้นมา นี่ยอดกำลังแตกขึ้นมาพี่น้อง งามงามเลย ยอดน้อยๆ หนึ่งนี่ ยังฟ้าวมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งไวโพด เบิ่งยอดกำลังสิป่งมาน้อยๆ หนึ่ง เป็นใบน้อยๆ หนึ่งนะ นี่อีกจักหน่อยจักพักหนึ่งพุ้นล่ะ ให้เขาป่งใบแบบนี้ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสิออกดอกเป็นสีใดจั่งค่อยมาลุ้นกันเด้อพี่น้อง จั่งค่อยมาเบิ่งอีก ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ พุ้นพุ้นเบิ่ง เจ้าเสือ เจ้าเสือน้อยย่างนำก้น ย่างนำก้นเอาเหยาะเอาเหยาะอยู่พี่น้อง ย่างนำก้นเสยเลย อันนี้การ โอ้ย อันนี้ข้าวหมิ่น อัน มันอยู่เทิงๆ มันล่ะ อันฝ่อแม่พี่น้องเนี่ย มันละฝ่อ อันนี้กำลังสิเป็นอันนั่นขึ้นมา อันอยู่พี้ฝ่อเป็นเปลือกเลยเนี่ย มันโผล่ขึ้นมา มันบ่ได้อยู่ในดิน มันโผล่ขึ้นมา มันละฝ่อ เป็นข้าวหมิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่หัวมัน ถึงเวลามันก็จั่งซี้ล่ะ มันเปื่อยไปนำดินนำหญ้าเบิดพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย มันเปื่อยไป เดี๋ยวมันกันหัวโคนมันก็ยังๆ อยู่ดอก เดี๋ยวมันก็เกิด <coughs> เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาอีก แล้วก็เกิดขึ้นมาอีก ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ อันนี้ต้นสาวน้อยปะแป้ง เบิ่งแหน่พี่น้อง ป้าเดือนบ่มาเบิ่งจักเทื่อ ป้าเดือนบ่ฮู้ว่าอันนี้ ย่างไปได้บ่ล่ะนี่ โอ้ย ย่างไปได้บ่ล่ะพี่น้อง อึ๊บ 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 ย่างเหยียบกระถางแตกซะเนาะ อึ๊บ โอ้ย แล้วเบิ่งแหน่ <laughs> แต่ก่อนนี่ป้าเดือนเห็นมันออกอยู่ ป้าเดือนเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าป้าเดือนบ่ฮู้ว่ามันสิออกหัวปีเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ออกหัวปีมา ออกหัวปีมา เบิ่งแหน่ ได้สองหวีน้อยๆ เอาเจาะเอา นี่ สองหวีน้อยๆ เอาเจาะข้างนั่น อันนี้ได้หัวน้อยๆ เบิ่งแหน่ ได้สองหวีพี่น้อง ได้กล้วยอยู่สองหวี เขาเป็นกล้วยกำแพง เบิ่งแหน่ โอ้ย ลงแน่น้อยๆ เบิ่ง พุ้น เขาออกมา นี่หัวปีพี่น้อง ป้าเดือนสิให้เขาได้ใหญ่ เด็ดหัวปีเขาออกก่อนเนาะ เด็ดหัวปีเขาออกก่อนพี่น้อง อ้าว เด็ดบ่ออกแล้วมันหยาบ หักหัวปีเขาออก เบิ่งต้นน้อยๆ ก็อยากออกเคีย ได้อยู่สองอันหวีพี่น้องเอ้ย กล้วยได้อยู่สองหวี เดี๋ยวป้าเดือนสิเอาไปกินกับตำบักหุ่ง นี่ พุ้นกล้วยป้าเดือนกำลังแก่พี่น้อง ทางพุ้นเป็นกล้วยหอม ทางพี้เป็นกล้วยน้ำว้า นี่ กำลังสิแก่ กำลังใหญ่พี่น้อง ได้กินหลายปีแล้ว ปลูกไว้ให้เพิ่น ป้าเดือนสิขอหน่อเพิ่นอยู่ ขอหน่อเพิ่นไปปลูกไว้เฮือนจักอันสองสามต้น เบิ่งเตยป้าเดือนปลูกไว้ ปลูกไว้ให้เพิ่นเนาะพ่อน้อง ยามเฮาไปเพิ่นสิได้ฮู้ว่าเฮานั่น คันเพิ่นบ่เอาถิ่ม เบิ่งแหน่ เตยงามงาม ปลูกไว้ ปลูกไว้ให้เขาเจ้า ปลูกไว้ให้นาย บักนาวคือกัน ป้าเดือนปลูกไว้ก็บ่ค่อยเป็นหน่วย เป็นหน่วยอยู่นี่ก็กระรอก กระรอกมาเอาไปกินแล้ว ป้าเดือนก็เลยนั่น เบิ่งพี่น้อง อัปเดตอันนี้ให้เบิ่งอีก ต้นทุเรียนที่ป้าเดือนเอามาปลูกให้เพิ่น เพิ่นมาแต่งสวนนี่ ป้าเดือนย้านเพิ่นขุดถิ่มอยู่ มาเสียดายคักแท้บุ แล้วเบิ่งแข็งแรง แข็งแรง ป้าเดือนว่าสิบ่ใหญ่ปานนี้ เบิ่งแหน่พี่น้อง กำลังใหญ่ กำลังเจริญเติบโต เบิ่งแหน่ นี่ต้นทุเรียนพันธุ์ดีส่ำเด้ เพิ่นเอามากินน่ะ นี่ปลูกด้วยเมล็ด เพิ่นกำลังใหญ่ขึ้น ใหญ่ไวอยู่ตั๊วล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ต้นบักใหญ่ ใหญ่ไวอยู่ เริ่มใหญ่แล้ว ไคอยู่ ใหญ่ไวอยู่นี่ ปลูกไว้กับฮ่มเลย เอาต้นนั่น คันฮากเขาหยั่งลงพื้นแล้ว เขามีตั้งแต่สิใหญ่กับใหญ่ล่ะเนาะ เบิ่งแหน่ งามงามพี่น้อง อันนี้ต้นทุเรียนเพาะเมล็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ ป้าเดือนเอาอันเพาะเมล็ดแล้ว ป้าเดือนก็เลยเอาลงมาปลูก ทีแรกเบี้ยน้อยๆ หนึ่งเด้ บัดนี้ก็เลยใหญ่แล้ว ปลูกลงจักได้จักเดือนแล้วเนาะ 2 เดือนแล้วติ พอ 2 เดือนไป โอ๊ย ลืมพี่น้องเอ้ย เท่าใดก็ซ่างล่ะ คิดบ่พ้อดอก เอามาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ต้นใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นทุเรียน เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ป้าเดือนอยู่ไปฮอดปีหน้า เบิ่งทุเรียนว่าสิใหญ่ปานใด คันเพิ่นบ่เอาขุดหนีเนาะ ย้านแต่เพิ่นเอาขุดหนี ป้าเดือนสิบอกอยู่ว่าอย่าขุดหนีเด้อ เอาไว้กับต้นบักนาวนี่ล่ะ เอาไว้กะเทื่อป้าเดือนบ่ได้อยู่นี่ สิได้เบิ่งว่าผู้นั้นปลูกไว้ ผู้นี้ปลูกไว้ มันอันนี้ป้าเดือนก็บ่ได้เอาเลยให้ลูกไป เดี๋ยวลูกมาบัดรุ่นเนาะ ค่อยสิเอาไปอีก มันเลือด โอ๊ย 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 หนามเกาะหัวพี่น้อง มันเลือด เบิ่งต้นทุเรียน ออนซอนต้นทุเรียนกำลังใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ กำลังใหญ่ ใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วต้นทุเรียน มันกินยาไปเนาะ คือเป็นปวดหัวแท้เนาะ มึง อันนี้ก็งามเด้พี่น้อง มึงนี่ บักหุ่งป้าเดือนเป็นดอกอยู่ แต่ว่าแฮ่งบ่เป็นนั่น อันบ่เป็นหน่วย คือบ่เป็นหน่วย บ่ปานนี้ บ่ทันเป็นหน่วยอยู่พี่น้อง บ่ทันเป็นหน่วยให้เห็นให้ได้กินอยู่ บักหุ่งซุมป้าเดือนตอนมาจากอันนั่นน่ะ จากเข่งน่ะ เป็นดอกอยู่ แต่ว่าแฮ่งโรย ดอกโรย แต่ว่าบ่เป็นหน่วย นี่แหมเป็นดอกจั่งซี้แหม ดอกขึ้นมาบ่ได้ก็หล่นบัดนั้น ดอกขึ้นมาบ่ได้ก็หล่นบัดนั้น แต่ว่าบ่เป็นหน่วยเด้พี่น้อง อันนี้ก็คือกัน ดอกกำลังเป็นดอก แต่ว่าแฮ่งบ่เป็นหน่วย อันนี้คือกัน ดอกมันใหญ่แล้ว แต่ว่าแฮ่งบ่เป็นหน่วย มันเป็นดอกอยู่แต่แฮ่งบ่เป็นหน่วย อันนี้ต้นสี่ทิศ ต้นสี่ทิศ เบิ่งแปนไม้ลายเลยพี่น้อง ป้าเดือนขนหนีแล้ว ขนต้นไม้ต้นไหลป้าเดือนหนีเบิดแล้ว เหลือแต่ของเขาเจ้า เหลือแต่ของนายนั่นล่ะ อันต้นอันนี้ก็แม่นของนายนี่ ต้นอันผักขานี่ เขาเอิ้นชะอมนี่ พุ้น ชะขาชะอม อันนี้ต้นยอ ยออันนี้ป้าเดือนเอามาปลูกเอง แต่ว่าป้าเดือนบ่ได้ขนเมือบ้าน ขนไปบ่เบิดดอกพี่น้อง มันหลาย อันนั้นก็คือกัน ต้นส้มนั่นก็ของป้าเดือนก็บ่ได้ขนเมือ ต้นส้มก็แม่น บ่ได้ขนเมือ หนึ่งก็บ่ได้ขน อันนี้ของเพิ่น อันนี้ของเพิ่น ของเพิ่น ของป้าเดือนก็มีนี่ มีหั่น มีนั่นเนาะ ที่บ่ได้ขนเมือ กับต้นอันนี้ล่ะบ่ได้ขนเมือ อันนี้ป้าเดือนปลูกด้วยขวดน้ำเด้อพี่น้อง อันนี้ป้าเดือนเฮ็ดใส่ขวดน้ำนี่ล่ะ การเฮ็ดใส่ขวดน้ำมันนานนั่นได้กินหน่วยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพาะชำจากขวดน้ำ อันนี้ต้นอันนี้เพิ่น อันป้าเดือนแกะออกแล้ว ของเพิ่นแผ่งามงามนี่ ป้าเดือนว่าสิเอามากิมอีกอยู่ เบิ่งบอน เบิ่งบอน บ่ค่อยอันนั้นเลย บ่ได้ปฏิบัติปัดวีมัน ป้าเดือนบ่เอาไป ป้าเดือนเซาปฏิบัติปัดวีมันดอก บอน บอนสี เดี๋ยวมันก็ใหญ่ มันก็งามพี่น้อง เพราะว่าพันธุ์มันใหญ่ ตอนนั้นป้าเดือนได้นั่นไว้ มันใหญ่ขึ้น ต้นบักใหญ่ แข็งแรงคือหยังนี่บอน เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นมานี่ นี่หัวมันมีอยู่นี่ นี่หัวบอน เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นมาอีกพี่น้อง มันบ่ไปทางใดดอก เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา หัวมันอยู่นี่หลายอยู่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก แต่ว่าย้านตั้งแต่อันนี้มากินมันน่ะ ย้านแต่หอยมากินมัน นี่หอยตัวนี้มากินมัน ย้านแต่หอยมากิน มากัด อันนี้ต้นนี้ก็คือกัน ป้าเดือนกับขอเพิ่นมา แล้วก็มาพาใส่ขวดน้ำ ใส่ขวดน้ำแล้วก็ป้าเดือนก็มาปลูกนี่ มันก็หยั่งลงดิน มันก็เลย มันติดลงดินแล้วมันก็เลยงามพี่น้อง อยู่ในกระถางคันเฮาบ่รดน้ำมันบ่งามดอก อันนี้มันหยั่งลงดินแล้วมันเลยงาม มันเป็นต้นเขาเอิ้น ต้นสน สนใบลายแหมพี่น้อง ป้าเดือนไปขอเขามา ไปขอเขามา อันนั้นก็ป้าเดือนก็ไปขอเขามา สนใบลาย อันนี้จั่งค่อยแม่นไอ้ อันต้นอันแสงเงินแสงทอง อันต้นแสงเงินแสงทอง ป้าเดือนขยายไปหลายแล้วเด้พุ้น แฮ่งจิ้มเท่าใดแฮ่งแตกกอพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ แตกกอบักหลายหนึ่งพุ้น ป้าเดือนว่าสิจิ้มออกไปอีกอยู่นะ ว่าสิจิ้มออกไปปลูกไว้พุ้นอีกอยู่ เบิ่งแหน่ แฮ่งจิ้มแฮ่งอันงาม แตกกอบักหลายเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้องเห็นบ่ เขาแตกกอเต็มเลย แฮ่งจิ้มออกก็แฮ่งแตกกอหลายพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แตกกอหลาย งามคัก ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเจ้าเสือน้อยพุ้น เบิ่งเพิ่นจ้องอิหยังบุพี่น้อง พุ้น เพิ่นจ้องอิหยังบุ มันนกเขาก็ฮ้อง เพราะนกเขา พี่น้องเห็นบ่ นกเขาฮ้อง ฮ้องอยู่ไสบุ ได้ยินแต่เสียง มันเขาเล่นอิหยัง เดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ไว้มาติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ว่าป้าเดือนสิถ่ายอิหยังให้เบิ่ง ป้าเดือนสิให้จบคลิปอยู่หม่องอันเจ้าเสือน้อยนี่ล่ะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณทั่วโลก Thank you you so much my friend. Thank you, thank you, see you next time. ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเอ้ย มากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ